สาธิตท่ารำ การแสดงนาฏศิลป์ รำบวงสรวงย่าโม ท่อนที่ 1 จีบหงาย เอียงศีรษะขวาตั้งวง จีบหงาย ม้วนจีบออก ตั้งวง เอียงศีรษะซ้าย จีบหงาย ม้วนจีบออก ตั้งวง เอียงศีรษะขวา กระทบตัวเล็กน้อย งอแขน จีบหงาย ม้วนจีบออก ตั้งวง เอียงศีรษะ ทำทั้งหมด 5 ครั้ง จีบหงาย ม้วนจีบออก ตั้งวง ครั้งที่ 6 จีบคว่ำ ม้วนมือจีบออก วางมือไว้ที่หน้าขา แล้วกระทบตัวหน้าตรง ปลายนิ้วมือชี้ไปข้างหน้า วาดมือพนมทั้งสองที่หน้าอก พร้อมกับกระทบตัว ก้มศีรษะลงเล็กน้อย แล้ววาดมือขึ้น จรดกับหน้าผาก กระทบตัวเล็กน้อย แล้ววาดมือลงมาระดับอก พร้อมกับกระทบตัว ศีรษะลงเล็กน้อยพร้อมกับเงยหน้าขึ้น วาดมือขวา หยิบจีบแล้วไว้มือ มือซ้ายวางมือไว้ที่หน้าขาพร้อมกับเอียงศีรษะซ้ายมือ แล้ววาดมือ แล้วไว้มืออีกครั้งหนึ่ง เอียงศีรษะทางขวา วาดมือซ้ายชี้ไปข้างๆผายมือออก มือขวาวางไว้ที่หน้าขา แล้วตวัดมือที่ชี้กลับพร้อมกับเอียง ทั้งสองข้างล่อแก้วไปทางขวาและซ้าย เอียงศีรษะข้างเดียวกันกับล่อแก้ว ขวา และกลับเอียงมาทางด้านซ้าย มือทั้งสองข้าง จีบล่อแก้วข้างลำตัวแล้วม้วนจีบล่อแก้วออก พร้อมกับตั้งวงก้มศีรษะลงเล็กน้อยและหน้าตรง ปล่อยจีบล่อแก้วออกพร้อมกับตั้งเข่า ซ้าย มือซ้ายตั้งวงแขนตึงระดับไหล่ มือขวาจีบข้างรักแร้ พร้อมกับสะดุ้งตัว 1 2 แล้วกลับเอียงศีรษะ ไปทางด้านขวา มือขวาตั้งวง มือซ้ายจีบรักแร้ แล้วสะดุ้งตัว ทั้งหมด 4 จังหวะ 2 ครั้งที่ 3 และครั้งที่ 4 เปลี่ยนมือซ้ายตั้งวง แขนตึง มือขวาจีบที่รักแร้พร้อมกับเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายมือ ทำทั้งหมด 6 ครั้ง จนจบเพลง